การอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติจากพรรคร่วมฝ่ายค้านไปถึงรัฐบาลกำลังจะกลับมาดุเดือดอีกครั้ง เมื่อขณะนี้ขั้วร่วมฝ่ายค้านกำลังจัดเตรียมข้อมูลเพื่อเปิดโปงการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนไปถึงการเลือกตั้งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ส่วนการเตรียมความพร้อมของรัฐบาล อนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าทางสภาได้หารือมายังคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดวันอภิปรายซึ่งที่ประชุมได้ระบุว่าควรกำหนดเวลาอภิปรายเพียงสองวันขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็แสดงความเห็นว่าสภาควรใช้เวลาแค่สองวันในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้พร้อมมอบหมายให้วิปรัฐบาลไปหารือกับฝ่ายค้านแต่ขอให้เลือกวันที่เหมาะสมไม่ให้กระทบกับการทำงานของรัฐบาล นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวว่าในที่ประชุมวันดังกล่าวพลเอกประยุทธ์ได้พูดติดตลกว่าอยากให้การอภิปรายผ่านวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเพื่อให้ผ่านวันแห่งความรักไปก่อนค่อยมาฟาดฟันกันและขอให้ทุกคนช่วยเหลือกันเพราะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้าย ส่วนญัตติการอภิปรายแบบไม่ลงมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านครั้งนี้ได้ถูกแบ่งย่อยออกเป็น ยี่สิบ เรื่องได้แก่ หนึ่ง สังคมมีความเหลื่อมล้ำ สอง ประมงพื้นบ้าน ประมงระดับชาติ สาม สวัสดิการของหญิงตั้งครรภ์และเด็กแรกเกิด สี่ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ห้า เรื่องทุจริตในทุกระดับ รวมถึงดัชนีวัดด้านทุจริตสูงขึ้น หก เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน เจ็ด การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม แปด ปัญหายาเสพติด เก้า การแก้รัฐธรรมนูญ สิบ หนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน สะท้อนเศรษฐกิจล้มเหลว สิบเอ็ด ธนกิจการเมือง สิบสอง การจัดสรรงบประมาณไม่เป็นธรรม สิบสาม การปราบปรามบ่อนการพนัน สิบสี่ อาชญากรรมข้ามชาติและการฟอกเงิน สิบห้า อาชญากรรมเทคโนโลยี สิบหก การแก้ปัญหาความมั่นคงจังหวัดชายแดนใต้ สิบเจ็ด มาตรการป้องกันอาชญากรรมที่รุนแรง สิบแปด การแก้ไขปัญหาน้ำท่วม สิบเก้า ปฏิรูประบบราชการและการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ยี่สิบ ยุทธศาสตร์และการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่า บิ๊กเนมจากตึกไทยคู่ฟ้าและจากมูลนิธิป่ารอยต่อแสดงความไม่พอใจหากขั้วฝ่ายค้านจะใช้เวทีนี้มาเปิดแผลรัฐบาลในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเพราะจะทำให้รัฐบาลเสียแต้มทางการเมืองได้ที่สำคัญยังมีข้อมูลลับส่งตรงไปถึงขั้วฝ่ายค้านจำนวนมากเพราะในช่วงก่อนการเลือกตั้งก็มีกระแสว่าบรรดาบิ๊กข้าราชการหลายรายเริ่มเชื่อม connection ไปทุกเครือข่ายทางการเมืองแล้วขณะเดียวกันจุดอ่อนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติครั้งนี้ก็ไม่มีข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรียังมีอำนาจการยุบสภาถึงแม้จะมีการยื่นยติไปแล้วก็ตามทำให้เริ่มมีกระแสอีกว่ากำลังมีมือดีคิดแผนสำรองต่อการล้มอภิปรายเพื่อไม่ให้ขั้วรัฐบาลเสียเปรียบพรรคคู่แข่งก่อนลงเลือกตั้งสำหรับเกมล้มศึกซักฟอกไม่ลงมติยังมีกระแสว่าจะใช้วิธีการไม่อยู่ร่วมองค์ประชุมในวันเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพื่อบีบให้เลื่อนญัตติออกไปเนื่องจากขณะนี้องค์ประชุมในสภามีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า เสียงทำให้ต้องการสสกึ่งหนึ่งที่ สองร้อยสิบเจ็ด เสียงจะสามารถเปิดการประชุมตามญัตติได้ที่สำคัญฝั่งพรรคขั้วฝ่ายค้านขณะนี้มีสสทั้งหมดไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงแต่ยังมีกลุ่มสสงูเห่าที่เตรียมจะลาออกเพื่อย้ายพรรคไปอยู่กับกลุ่มรัฐบาลอีกอย่างน้อย ยี่สิบ เสียงดังนั้นฝ่ายค้านต้องการเสียงจากขั้วรัฐบาลอย่างน้อย สี่สิบ เสียงขึ้นไปถึงจะสามารถเปิดการประชุมครั้งนี้ได้แต่ถึงแม้พรรคขั้วฝ่ายค้านจะสามารถรวบรวมเสียงให้ผ่านเกณฑ์เปิดการประชุมได้ก็ต้องจับตาอีกว่าจะมีปฏิบัติการพิเศษเสนอให้นับองค์ประชุมระหว่างการอภิปรายหรือไม่เพราะหากองค์ประชุมไม่ครบก็จะทำให้การประชุมสภาล่มได้เช่นกันทำให้เกมเหล่านี้กำลังถูกใช้เป็นสูตรหนึ่งในปฏิบัติการปิดประตูฝ่ายค้านในการอภิปรายแบบไม่ลงมติในครั้งนี้ทั้งหมดคือกลเกมที่พรรคขั้วรัฐบาลยังถือไพ่เหนือกว่าพรรคขั้วฝ่ายค้านในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งทำให้สถานการณ์ในสภาที่จะเกิดขึ้นพร้อมมีการเปลี่ยนเกมเพื่อไปสู่การล้มเวทีอภิปรายได้ทุกเมื่อ